ปัตตวรรคสิกขาบทที่5เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวชวนภิกษุสัทธิวิหาริกของภิกษุผู้เป็นพี่น้องกันว่า อาวุโสจงมา เราจะพากันหลีกไปเที่ยวจามชนบท ภิกษุรูปนั้นตอบว่า ผมไม่ไปขอรับ เพราะมีจีวรเก่า ท่านพระอุปนันทศากยบุตร กล่าวคะยั้นคะยอว่า ไปเถิดอาวุโส ผมจะให้จีวรแก่ท่าน แล้วท่านได้ให้จีวรแก่ภิกษุรูปนั้น ภิกษุรูปนั้นได้ทราบข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจักเสด็จเที่ยวจาริกไปตามชนบท จึงคิดว่าบัดนี้เราจักไม่ไปเที่ยวตามชนบทกับท่านพระอุปนันทศากยบุตรละ จักตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเที่ยวจาริกไปตาม เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเที่ยวจาริกไปตามชนบท ครั้นถึงกำหนด ท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวคำนี้กับภิกษุรูปนั้นว่า มาเถิดอาวุโส เราจักพากันไปเที่ยวตามชนบทในบัดนี้ ภิกษุรูปนั้นตอบว่า ผมไม่ไปกับท่านละผมจักตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเที่ยวจาริกไปตามชนบท ท่านพระอุปนันทศากยบุตรกล่าวว่า ผมได้ให้จีวรแก่ท่านไปด้วยหมายใจว่าจักไปเที่ยวตามชนบทด้วยกัน ดังนี้แล้วโกรธน้อยใจ ได้ชิงจีวรที่ให้นั้นคืนมา ภิกษุรูปนั้นจึงได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้ให้จีวรแก่ภิกษุไปเองแล้วจึงได้โกรธน้อยใจชิงเอาคืนมาเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ดูก่อนอุปนันทะ ข่าวว่าเธอให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วโกรธน้อยใจชิงเอาคืนมาจริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนเธอให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วจึงได้โกรธน้อยใจชิงเอาคืนมาเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ทรงบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมาก ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลีความเกียจคร้าน ตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัด อาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์10ประการ คือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ หนึ่งภิกษุใดให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วโกรธน้อยใจชิงเอามาก็ดีให้ชิงเอามาก็ดีเป็นนิสสัคคิยะปาจิตตี เรื่องพระอุปนันทศากยบุตรจบ ปัตตวรรคสิกขาบทที่6เรื่องพระฉัพพคี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันอันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นถึงคราวทำจีวร พระฉัพพคีขอด้ายเขามาเป็นอันมาก แม้ทำจีวรเสร็จแล้วด้ายก็ยังเหลืออยู่เป็นอันมาก จึงพระฉัพพคีได้ปรึกษากันว่า อาวุโสทั้งหลายพิฉะนั้นพวกเราพากันไปขอด้ายแม้อื่นมาให้ช่างหูกทอจีวรเถิด ครั้นไปขอด้ายแม้อื่นมาแล้วให้ช่างหูกทอจีวร แม้ทอจีวรแล้วด้ายก็ยังเหลืออยู่อีกมากมาย จึงไปขอด้ายแม้อื่นมาให้ช่างหูกทอจีวรอีกเป็นครั้งที่สอง แม้ทอจีวรแล้วด้ายก็ยังเหลืออยู่อีกมากมาย จึงไปขอด้ายแม้อื่นมาให้ช่างหูกทอจีวรอีกเป็นครั้งที่สาม ชาวบ้านพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ขอด้ายเขามาเองแล้วยังช่างหูให้ทอจีวรเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเหล่านั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพคีจึงได้ขอด้ายเขามาเองแล้ว ยังช่างหูกให้ทอจีวรเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในพระเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในพระเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบถามพระฉัพพคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าพวกเธอขอด้ายเขามาเองแล้วยังช่างหูกให้ทอจีวรจริงหรือ พระฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ การกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนพวกเธอจึงได้ขอด้ายเขามาเองแล้วยังช่างหูกให้ทอจีวรเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ทรงบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนพระฉัพพคีโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคลุกคลี ความเกียจคร้านตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการ คือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจักบังเกิดขึ้นในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจักบังเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดขอได้มาเองแล้วยังช่างหูกให้ทอจีวรเป็นนิสักขิยะปาจิตตี เรื่องพระฉัพพคีจบ อนาปติวาน ภิกษุขอได้มาเพื่อเย็บจีวรหนึ่ง ภิกษุขอได้มาทำผ้ารัดเข่าหนึ่ง ภิกษุขอได้มาทำประคตเอวหนึ่ง ภิกษุขอได้มาทำผ้าอังสะหนึ่ง ภิกษุขอได้มาทำถุงบาตรหนึ่ง ภิกษุขอได้มาทำผ้ากรองน้ำหนึ่ง ภิกษุขอต่อญาติหนึ่ง ภิกษุขอต่อคนปวารณาหนึ่ง ภิกษุขอเพื่อประโยชน์ของภิกษุอื่นหนึ่ง ภิกษุจ่ายมาด้วยทรัพย์ของตนหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล ปัตตวรรคสิกขาบทที่6จบ ปัตตวรรคสิกขาบทที่7เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งเมื่อจะไปแรมคืนต่างถิ่นได้กล่าวคำนี้กับภรรยาว่า จงกะด้ายให้แก่ช่างหูกคนโน้นให้ทอจีวรแล้วเก็บไว้ ฉันกลับมาแล้วจากนิมนต์พระคุณเจ้าอุปนันทะให้ครองจีวร ภิกษุรูปหนึ่งผู้ถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ได้ยินบุรุษผู้นั้นกล่าววาจานี้ จึงเข้าไปหาท่านพระอุปนันทะศากยบุตรถึงสำนัก ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้แก่ท่านอุปนันทะศากยบุตรว่า อาวุโสอุปนันทะ ท่านเป็นผู้มีบุญมาก ณสถานตำบลโน้น บุรุษผู้หนึ่งเมื่อจะไปแรมคืนต่างถิ่นได้กล่าวคำนี้กับภรรยาว่า จงกะด้ายให้แก่ช่างหูคนโน้นให้ทอจีวรแล้วเก็บไว้ ท่านกลับมาแล้วจากนิมนต์พระคุณเจ้าอุปนันทะให้ครองจีวร ดังนี้ ท่านพระอุปนันทะกล่าวรับรองว่า นี่ขอรับ เขาเป็นอุปัฏฐากของผม แม้ช่างหูกนั้นก็เป็นอุปัฏฐากของพระอุปนันทศากยบุตร จึงท่านพระอุปนันทศากยบุตรเข้าไปหาช่างหูกผู้นั้นถึงบ้าน ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับช่างหูกนั้นว่า ท่านจีวรผืนนี้แล เขาให้ท่านทอเฉพาะเราท่านจงทำให้ยาวให้กว้างให้แน่นให้เป็นของที่ขึงดีให้เป็นของที่ทอดีให้เป็นของที่สางดีและให้เป็นของที่กรีดดี ช่างหูกล่าวว่า เขากะด้ายส่งมาให้ผมเท่านี้เองขอรับ แล้วสั่งว่าจงทอจีวรให้ได้เท่านี้ กระผมไม่สามารถจะทำให้ยาวให้กว้างหรือให้แน่นได้แต่สามารถจะทำให้เป็นของที่ขึงดีให้เป็นของที่ทอดีให้เป็นของที่สางดี และให้เป็นของที่กรีดดีได้ขอรับ ท่านพระอุปนันทะกล่าวรับรองว่า เชิญท่านช่วยทำให้ยาวให้กว้างและให้แน่นเถิดความขัดข้องด้วยด้ายนั้นจักไม่มี ครั้นช่างหูกนำด้ายตามที่เขาส่งมาเข้าใส่เข้าไปในหูกแล้วด้ายไม่พอจึงเข้าไปหาสตรีเจ้าของแจ้งว่า ต้องการด้ายขอรับ สตรีเจ้าของกล่าวค้านว่า ดิฉันสั่งคุณแล้วไม่ใช่หรือว่าจงทอจีวรได้เท่านี้ ช่างหูกอ้างเหตุว่า ท่านสั่งผมไม่จริงขอรับแต่พระคุณเจ้าอุปนันทะบอกผมอย่างนี้ว่าเชิญท่านช่วยทำให้ยาวให้กว้าง และให้เป็นเถิดความขัดข้องด้วยด้ายนั้นจักไม่มี จึงสตรีผู้นั้นได้ให้ด้ายเพิ่มไปอีกเท่าที่ให้ไว้คราวแรก ท่านพระอุปนันทศากยบุตรได้ทราบข่าวว่าบุรุษนั้นกลับมาจากที่แรมคืนต่างถิ่นแล้ว จึงเข้าไปหาถึงเรือนบุรุษนั้น ครั้นแล้วนั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้ จึงบุรุษนั้นเข้าไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตร กราบแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้ถามภรรยาว่า จีวรที่ให้ทอเสร็จแล้วหรือยัง ภรรยาตอบว่า เสร็จแล้วเจ้าค่ะ บุรุษนั้นสั่งว่า จงหยิบมา ฉันจักยังพระคุณเจ้าอุปนันทะให้ครองจีวร จึงสตรีนั้นหยิบจีวรออกมาให้สามี แล้วได้เล่าเรื่องนั้นให้รับทราบ บุรุษนั้นถวายจีวรนั้นแก่ท่านพระอุปนันทศากยบุตรแล้ว ได้เพ่งโทษติเตียนโพลธนาขึ้นในขณะนั้นแลว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้เป็นคนมักมากไม่สันโดษจะให้ครองจีวรก็ทำไม่ได้ง่าย ไฉนพระคุณเจ้าอุปนันทะอันเราไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนจึงได้เข้าไปหาช่างหูกแล้วถึงการกำหนดในจีวร ภิกษุทั้งหลายได้ยินบุรุษนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทศากยบุตร อันเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนจึงได้เข้าไปหาช่างหูกของเจ้าเรือนแล้วถึงการกำหนดในจีวรเล่า นกกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประชุมสงฆ์ทรงสอบถาม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในพระเหตุเป็นเขามูลนั้นในพระเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า ดูก่อนอุปนันทะ ข่าวว่าเธออันเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนได้เข้าไปหาช่างหูของเจ้าเรือนแล้วถึงการกำหนดในจีวรจริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า เขาเป็นญาติของเธอหรือไม่ใช่ญาติ พระอุปนันทศากยบุตร ไม่ใช่ญาติพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั่นไม่เหมาะ ไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ คนที่ไม่ใช่ญาติย่อมไม่รู้การกระทำอันสมควรหรือไม่สมควร ของที่มีอยู่หรือไม่มีของคนที่ไม่ใช่ญาติ เมื่อเป็นเช่นนั้นเธออันเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนยังเข้าไปหาช่างหูกของเจ้าเรือนผู้ไม่ใช่ญาติแล้วถึงการกำหนดในจีวรได้การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ทรงบัญญัติสิกขาบท ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้านตรัสคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงกระทำธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายและรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการ คือเพื่อความรับวดีแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่ง เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่งพ่อเจ้าเรือนก็ดีแม่เจ้าเรือนก็ดีผู้มิใช่ญาติสั่งช่างหูกให้ทอจีวรเฉพาะภิกษุ ถ้าภิกษุนั้นเขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนเข้าไปหาช่างหูกแล้วถึงความกำหนดในจีวรในสำนักของเขานั้นว่า จีวรผืนนี้ทอเฉพาะรูปขอท่านจงทำให้ยาวให้กว้างให้แน่นเป็นของที่ขึงดีให้เป็นของที่ทอดีให้เป็นของที่สางดีให้เป็นของที่กรีดดี แม้ไฉนรูปจะให้ของเล็กน้อยเป็นรางวัลแก่ท่าน ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุนั้นให้ของเล็กน้อยเป็นรางวัลโดยที่สุดแม้สักว่าบิณฑบาต เป็นนิสักขิยะปาจิตตี เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร จบ อนาปฏิวาร ภิกษุขอต่อญาติหนึ่ง ภิกษุขอต่อคนปวารณาหนึ่ง ภิกษุขอเพื่อประโยชน์ของภิกษุอื่นหนึ่ง ภิกษุจ่ายมาด้วยทรัพย์ของตนเองหนึ่ง เจ้าเรือนใคร่จะให้ทอจีวรมีราคามากหนึ่ง ภิกษุให้ทอจีวรมีราคาน้อยหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ปัตตวรรคสิกขาบทที่7จบ